สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ศรัทธาต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เคารพทุกท่านนะครับ การที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ กับคำสั่งเสียกับคำเตือนจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นสิ่งที่เราจะต้อง เข้าใจแล้วก็ต้องปฏิบัติตาม ทุกคำสอนที่มาจากอัลอิสลาม เป็นคำสอนที่ ล้วนแล้วแต่จะทำให้ชีวิตของพวกเราได้ ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้น ให้เราได้ใกล้ชิดกับ ความ เป็นพี่น้องในสังคม ให้เราได้ใกล้ชิดกับความเป็นอยู่จริงของชีวิตของพวกเรา ที่ไม่ติดกับ การเพ้อฝันหรือลุ่มหลง หรือถูกชักชวนให้ เคลิบเคลิ้มกับสิ่งที่ดุนยาพาเข้ามา การที่เรา ได้ศึกษาอัลอิสลาม แล้วก็ได้เรียนรู้อัลอิสลาม ได้คบหากับผู้คนที่ มีบรรยากาศของอิสลาม เราถือว่าเป็นความโชคดี ของคนคนนั้น แสดงว่าเรามีกัลยาณมิตรที่ดี รอบข้างกายเรา ถ้าเราจะหวนกลับไปหาคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแล้วก็ยึดเอาคำสอน ที่ท่านนบีพยายามสอนกับประชาชาติของท่าน เราก็จะเป็นบุคคลที่ ได้รับความเมตตาจาก เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำสอนของท่านนบี หรือคำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีหลายคำสั่งเสียด้วยกัน ในวันที่ท่านจะ ลาจากดุนยา ท่านนบีได้พูดถึงหลายประเด็น ท่านนบีได้พูดถึง ทุกกลุ่ม ทุกเพศทุกวัยนะครับท่านนบีได้ ให้คำสอนให้คำแนะนำ และเหมือนกับว่าเป็นคำสั่งที่ท่านนบีพยายามให้พวกเราได้ ดำเนินรอยตาม เพื่อฝ่าวิกฤต ของดุนยา แล้วก็ทำให้ตัวเรา ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านนบีมา ทำไม นะครับ หนึ่งก็คือมาเพื่อที่จะ คำตอบมีจากอัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺส่งนบีมุฮัมมัดมา ส่งนบีซอและห์มาส่งนบีอิบรอฮีมมาให้กับประชาชาติแต่ละยุคแต่ละ สมัยเนี่ย เป้าหมายอัลลอฮ์บอกชัดเจนในอัลกุรอาน อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในซูเราะห์อัลอะฮซาบ นะครับอายะที่สี่สิบห้า กับอายะที่สี่สิบหก อัลลอฮ์ได้บอกว่ายาอายุฮันนบี โอบรรดานบีหรือโอนบี โดยเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนาอัรซัลนากะ แท้จริงเราส่งท่านมาให้ให้มากำเนิดบนโลกใบนี้ เราส่งพวกท่านมา ทำหน้าที่เป็นนบี เพื่อทำหน้าที่อะไร ชาฮิดัน นะครับก็หนึ่งมาเป็นพยาน อัลลอฮ์ส่งท่านนบีมาเป็นพยานให้กับพวกเรา ว่าหลักการศาสนาถ้าจะตาม ตามใคร นะเพราะเรามีคนที่เป็นชาฮิดแล้ว ว่าของถูกเป็นอย่างนี้ของผิดออกห่าง ของที่ไม่ดีในชีวิตต้องทำยังไงจัดการยังไง ว่ามุบัชชิรอ และส่งมาเพื่อที่จะบอกข่าวดีกับคนที่เดินตามคำสอนของ อัลอิสลาม เดินตามคำบอกกล่าว เดินตามทางนำที่ท่านนบีได้สอนได้ปฏิบัติให้เราได้เห็น วานาซีรอ แล้วก็มาเตือน คนที่ไม่ยอมที่จะเดินตามคำสอน ที่มาจากอัลอิสลาม นั่นคือหน้าที่หลักของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะดาอิยันอิลัลลอฮ์ อีกประการหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกกับพวกเราก็คือท่านนบีถูกส่งมาเพื่อมาเป็นดาอี มาเผยแผ่ศาสนา มาเรียกร้องมาเชิญชวน ให้ผู้คน ได้กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮ์ แสดงว่า ใครจะเข้าใจอิสลาม ใครที่จะยอมรับอันอิสลามใครที่จะเห็นความดีเป็นความดีใครที่จะเห็นความชั่วเป็นสิ่งไม่ดี ไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นการบิอิซนิฮีเป็นการอนุมัติจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์เปิดหัวใจของเขาคนนั้น วะซิรอญัมมุนีรอ แล้วก็มาเพื่อที่จะให้เป็นแสงสว่าง ที่จะพาผู้คนไปสู่หนทางที่ถูกต้อง ไปสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปสู่การ เคารพภักดีต่อ ผู้สร้างที่แท้จริง อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้เป็นเป็นบทบาทหน้าที่ของใครของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ได้บอกว่าในซูเราะห์อันจุมอะห์บอกว่าฮุวัลลดีบะอะซะ ฟิลอุมมียีนะรอซูลา อัลลอฮ์คือผู้ทรงส่งแต่งตั้ง ให้นบีทุกนบีทำหน้าที่ รอซูลา นะครับให้ทุกๆประชาชาติได้มีรอซูลได้มีคน ที่จะ มาบอกหลักการของศาสนา มินฮุมยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮี ส่วนหนึ่งจากท่านนบีที่จะทำหน้าที่ ในชีวิตประจำวันของเขา ในชีวิตประจำวันของท่านนบีใน ช่วงเวลาอายุขัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือยัตลูอะลัยฮิมอายาติ มาอ่านอัลกุรอาน ให้พวกเราได้ฟัง ซึ่งการอ่านตรงนี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงมาสอนมาเอานำสิ่งที่อัลกุรอานได้บอกว่า รอมฎอนเป็นอย่างไร ทำฮัจญ์ทำแบบไหน นะครับถือศีลอดถือยังไงแต่งงาน ทำอย่างไร อิบาดะห์ที่เรียกว่าอิละมาดซะกาต บริจาคทำแบบไหนวายูซักกีฮิม แล้วก็มาเพื่อที่จะ มาเตือนสติพวกเรา มาช่วยซักฟอกพวกเรามาช่วยทำให้ตัวเราสะอาด วายุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์ แล้วก็ส่งท่านนบีมาเพื่อที่จะมาสอนให้เราได้ศึกษา ให้เราได้เข้าใจ คำสอนที่อยู่ใน คัมภีร์อัลกุรอาน วัลฮิกมะห์ และหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านญาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เคยกล่าวว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลได้เคยกล่าวบอกว่าอะไรครับอินนัลลอฮะ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลัมยับอัตนี อัลลอฮ์ส่งฉันมา ในสภาพที่ ฉันจะไม่เป็นบุคคลที่อะไรครับมุอันนิตัน นะครับมุอันนิตัน ก็คือนบีไม่ได้สอนศาสนาด้วยกับคำบ่นคำด่าคำตำหนิ ดังนั้นเวลานบีถูกส่งมาอัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนศาสนาแบบไหน ไม่ใช่เป็นที่ มุอันนิตันแปลว่า ใช้คำพูดที่กระกระ คำพูดที่ฟังแล้ว เกิดความไม่ไม่ไม่สบายอกสบายใจกับผู้ที่ ได้ยิน วะลามุตะอันนิตัน และการสอนศาสนาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือ การสอนที่ ไม่ได้พูดไปด่าไป อย่าให้คนทำดีแต่พูดจาแล้ว ในคำพูดในสำนวนแล้วเป็นสำนวนที่กักขระ ก็ก็คือไม่ ไม่สร้างความ สบายใจให้กับผู้ฟัง วะลากิน แต่อัลลอฮ์ส่งฉันมาแต่งตั้งนบีมาทำหน้าที่ตรงนี้ ที่มาเชิญชวนอุมมะห์ของท่านนบีในทุกยุคทุกสมัยเนี่ย นะครับแบบไหนครับ มุอัลลิมัน มาเหมือนกับตัวเองเป็นครู ไม่ได้สอนว่าใครไม่ตาม ต้องแบบนั้น ต้องถูกมัดต้องถูกเฆี่ยนต้องถูกตี ต้องถูกประจานไม่ใช่ แต่นบีถูกส่งมาแบบมุอัลลิมัน ทำหน้าที่เป็นครู ก็เรียกว่าเป็นครูทางสายเลือด ว่ามุยัสซิรอ และสิ่งที่ท่านนบีนำมาจะเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า ไม่เกินความสามารถของ ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้คือบทบาทของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ถูกรายงานจากท่านอิหม่ามมุสลิม นะครับ ฉะนั้นจุดยืนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งมาเพื่อที่จะ ทำให้ประชาชาติรู้จัก อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ให้รู้จักอูลูฮียะห์ความเป็นหนึ่งของอัลลอฮ์หรือความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองเพื่อที่จะให้มนุษย์ได้ ทำอิบาดะห์ ในรูปแบบที่พึงจะเป็น ตามหลักการของ ศาสนา นี่คือหน้าที่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าคำว่าวะซียะห์หรือคำสั่งเสีย ของท่านนบีหรือคำสั่งเสียทั่วไป นะครับวะซียะห์คืออะไร ตามรากศัพท์ของคำว่าวะซียะห์ก็คือตอลาบุฟิอลิชัย คือ อยากให้คนคนนั้นได้ได้แสดงการปฏิบัติตาม หรือเรียกร้องให้คนคนหนึ่งปฏิบัติตาม บะดะเมาติลมูซอ หมายถึงให้ปฏิบัติตามตอนไหนตอนที่คนที่สั่งเสียไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว เขาเรียกว่าคำสั่งเสีย ก็คือใช้ให้ทำ หลังจากที่คนคนนั้นตาย นะใช้ให้ทำหลังจากที่คนคนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เอาเฮียลอาดูหรือเป็นพันธสัญญา บิฟิอลิชัย ให้เราได้ปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใด หลังจากที่คนสั่งเสียนั้นทำไมครับ บะดันเมาต์แปลว่าเสียชีวิตไปแล้วภาษาอาหรับเรียกคำคำนี้ว่าวาซียะห์ คือใช้ให้ทำสั่งให้ทำ เขาเรียกว่าวาซียะห์ วะฮิยะมุชตักกอมินัลวัส ซึ่งคำว่าวาซียะห์เนี่ยมาจากคำว่าอะไรครับมาจากรากศัพท์เดิมก็คือมาจากคำว่าวัสลุน นะครับก็คือ ต่อยอด เป็นสิ่งที่ต่อยอด เป็นสิ่งที่มันจะติดต่อระหว่างข้างหน้ากับข้างหลังทำให้ถึงกัน ก็คือการต่อยอดความดีที่จากดุนยาให้ไปสู่ความดีที่มันจะ นำไปสู่อาคิเราะห์ นะต่อยอดความดีคือทำที่ดุนยาเนี่ยแหละ สิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ทำบนดุนยา นะแล้ว ผลของมันจะไปปรากฏที่อาคิเราะห์ เขาเรียกคำว่านั้นว่าวาซียะห์ ตาม รากศัพท์ของภาษาอาหรับ ฉะนั้นวาซียะห์นะครับก็คือคำสั่งเสียนั้น มันจะต้องเป็นวาซียะห์ที่นาฟิอะห์แปลว่าจะต้อง มีคุณประโยชน์กับผู้ที่สั่งเสีย เวลาเราจะสั่งเสียอะไรก็แล้วแต่สิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่อะไรครับ ตัวเราเองจะต้องได้รับผลประโยชน์ด้วย ถ้าไม่ได้รับผลประโยชน์ แสดงว่าคำสั่งเสียของเราไม่ได้ถูกต้องตามหลักการของศาสนา และคำสั่งเสียนั้นเราจะสั่งเสียอะไรเรื่องหนึ่งเรื่องใด คนที่เราจะต้องสั่งเสีย หรือผู้ที่อยู่ในกลุ่มที่ถูกสั่งเสียนั้นจะต้องเป็นคนที่รัก สังเกตไหมครับเวลาเราบอกว่า ถ้าฉันตายมรดกนี้จะต้องได้กับใคร สังเกตว่าคนที่มีถูกระบุชื่อ ในคำสั่งเสียส่วนใหญ่จะเป็นบุคคลที่ผู้ตาย มีความรักชอบพอกัน ไม่ว่าบางทีอาจจะเป็นสายเลือดเดียวกัน บางทีคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนในตระกูลแต่อยู่ในกลุ่มของคนที่ถูกสั่งเสียแสดงว่าลักษณะหนึ่งก็คือ จะต้องเป็นบุคคลที่ชอบหรือโปรดปราน หรือเป็นที่รักเป็นคนสนิทของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว และเป็นคำสั่งเสียที่ ไม่มีผลประโยชน์กับตัวเอง ที่เกี่ยวข้องกับดุนยา ฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับจึง ส่งเสริม ให้ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับหรือใช้ความพยายาม ที่ท่านนบีจะดูพฤติกรรมดู กลุ่มบรรดาซอฮาบะห์ และญะมาอะห์มุสลิมีนในยุคนั้น ซึ่ง ท่านนบีจะดูดูเรื่องอะไรครับดูเรื่อง สิ่งที่มันจะสร้างคุณประโยชน์ ในเรื่องราวของศาสนาก่อน คำสั่งเสียนั้นจะต้องเป็นคำสั่งเสียที่มัน ทำให้ศาสนาของคนคนนั้นดีขึ้น หลังจากที่ตัวเองไม่อยู่ตัวเองจากดุนยาไป และประการต่อมาก็คือคำสั่งเสียนั้นจะต้องเป็น ผลดีทั้งอาคิเราะห์แล้วก็เป็นผลดีทั้งดุนยา อาคิเราะห์ดีอย่างเดียวดุนยาไม่ดี ก็ไม่ได้ นะครับเพราะดุนยาคือสะพานสู่อาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ในอายะห์กุรอานในซูเราะห์อัตเตาบะห์บอกว่าละกัดญาอะกุมรอซูลุน มินอัมฟุซิกุม แท้จริงเราได้ส่งท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านส่งบรรดารอซูลเนี่ยมา ในทุกๆกลุ่ม และสังเกตว่ารอซูลจะเป็นใครครับไม่ใช่เป็นคนต่างถิ่น นะครับไม่ใช่เป็นคนต่างถิ่น ไม่ใช่คนจากอีกตระกูลหนึ่งมาเป็นรอซูลอีกตระกูลหนึ่ง คนอีกประเทศหนึ่งมาเป็นรอซูลอีกประเทศหนึ่งแต่นบีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ฉันจะส่งรอซูลก็คือแต่งตั้งรอซูลมาจากคนในกลุ่ม ชนนั้นๆนะครับในกลุ่มชนนั้นๆแสดงว่ารอซูล หรืออิหม่ามหรือผู้นำคนเนี่ยครับพี่น้องถ้าจะเลือกเนี่ยให้เลือกคนที่อยู่ใกล้ตัว อย่าไปเลือกคนที่อยู่ไกล คนที่ไม่สามารถทำงานทำการได้ คนที่ไม่สามารถรู้พื้นเพของสังคมได้ เหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกอาหรับ เลือกรอซูลในกลุ่มอาหรับก็คือคนอาหรับ เลือก รอซูลจากกลุ่มของอิสราเอลก็จากเผ่าของบันิอิสราเอล อาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตตุมก็หมายถึงและเป็นคนที่มีได้รับเกียรติในกลุ่มชนด้วย นะครับ คือทุกคนยอมรับตามตามบุคลิกภาพตามอะไรก็แล้วแต่ฮาริซุนอะลัยกุมบิลมุมินีนซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยจะดูแลผลประโยชน์ของใคร ของคนที่เป็นมุมินด้วยกัน รออูฟุรรอฮีมและก็จะมีลักษณะที่เมตตาเพื่อแผ่ผู้คนฉะนั้นรอซูลทุกรอซูล ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาจะมีคุณลักษณะเดียวกันก็คือหนึ่งเมตตา สงสาร ไม่เอาเปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นนบีนัวนบีอาดัมนบีซอและนบีอิบรอฮีมอิสมาอิลจะเห็นว่าบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่หนึ่งก็คือ รักผลประโยชน์องค์รวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว นั่นคือวะซียะห์ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เรากำลังจะพูดคุยกันว่าประเด็นของวะซียะห์เนี่ยแสดงว่าถ้ามันเป็นวะซียะห์จากกลุ่มไหนจากใครพี่น้องครับให้รู้ว่ามันมีความสำคัญ เพราะวะซียะห์จะถูกสั่งเสียเฉพาะคนที่รักเท่านั้น คนที่ไว้ใจคนที่สนิทคนที่เรา ห่วงหา คนที่เราเห็นว่าเขา มีความรักมีความสนิทสนมซึ่งกันและกัน ฉะนั้นเวลาเราพูดแบบนี้คือประเด็นที่เรากำลังจะบอกว่าวะซียะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สั่งเสียเนี่ย แสดงว่า นบีรักเรา ถ้านบีไม่รักเรานบีไม่สั่งเสียนบีไม่ไม่ไม่ให้คำไม่ให้แนวทางเอาไว้หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้ว นั่นคือประเด็นแรกที่เรากำลังจะคุยว่า วะซียะห์ของรอซูลอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กเพราะนั่นคือสิ่งที่ท่านนบีรักและก็หวงแหนแล้วก็อยากให้พวกเราได้เดินตามครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่
ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม